เปล่า ใช่ไหมเป็นเช็คเปล่าให้คนอื่นเขียนอะไรก็ได้กี่ราคาเท่าไหร่ก็ได้ อ่ะตกลงทุกคนได้ยินเสียงไหม ไม่มีไหม โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา สอนแถมๆนิดหน่อยให้กับคนที่ในนี้ นี่มาแล้ว เฮ้ย มันดีไปสำหรับคนใน จะเรียนฟรีเราแอบน้ำยั่วน้ำลายนิดหน่อย นี่หัวข้อนี้ บทเรียนที่5นะครับทุกคนบทเรียนที่5นอนแบบนี้แล้วจะรวย อยากรู้ไหม นี่บทเรียนที่5วันนี้สอนไป4บทเรียนแล้วแต่ว่า กี่ชั่วโมงแล้ววะเข้มข้นแล้วคุ้มไหมเลยสมมติหยุดตรงนี้คุ้มเลยไหม
โค้
หยุดตรงนี้คุ้มเลยไหม วันนี้ยังไม่ได้โอ้โหยังไม่ได้ครึ่งของที่จะสอนเนี่ย โอเคตามไปที่ไหนไหนดูดิคนดูกี่คน
980
โว้เร็วมากเลยอยากเข้ามาเรียนไหมทุกคนวันนี้โคตรมันอ่ะโอเค นอนแบบบทเรียนที่5นอนแบบนี้จะรวย เดี๋ยวสรุปให้ฟังเลยคือ ถ้าคนที่เข้าใจจริงอ่ะคือเขาจะใช้จิตใต้สำนึกทำงาน เพราะจิตสำนึกของเรามันเชื่อไม่ได้มันชอบคิดตรรกะแปลกๆใช่ป่ะมันชอบคิดตรรกะแปลกๆมันชอบคิดเหตุผลแปลกๆที่แม่งไม่ work อ่ะ จริงไหม
จริง
สนุกไหม
สนุก
<laughs> โอเค โอเคอันนี้แพงเกินไปที่จะอยู่ไหนเนี่ยนี่ผมกำลังสอนวิธีการนะวิธีการว่าอันนี้คือเข้าถึงสู่วิธีการละ ว่าทำยังไงก่อนนอนสั่งมันยังไง สั่งจิตใต้สำนึกยังไง คนส่วนใหญ่อยู่ทั้งชีวิตยังไม่เข้าใจเรื่องนี้ ว่าเขามี สั่งไงให้เป็นหมักอ่ะเข้าใจไอเดียของการหมักป่ะเช่นก่อนนอนของคุณเนี่ย คุณต้องการให้8ชั่วโมงที่คุณนอน มันไปทำงานแทนคุณเพราะจิตใต้สำนึกของเรามันไม่เคยหยุดอยู่แล้ว จิตสร้างสรรค์ของเรามันสร้างตลอด คุณจะรู้ได้ไงว่ามันไม่เคยหยุด เพราะมัน control มันควบคุมการหายใจควบคุมหัวใจของเราแม่งทำงานตลอดพวกนี้คุณไม่เคยต้องไปตั้งสติทำวิทย์มึงเต้นหน่อยนะมึงเต้นตั้ง8ชั่วโมงมึงต้องเต้นให้หยุดนะมึงมันนั่งคิดอ่ะมันไปจัดการนี่คือจิตที่มันใต้ความคิดลงไปมันคือมันจัดการของมันเองทุกอย่างคืออัตโนมัติจิตใต้สำนึกคืออะไรที่แม่งอัตโนมัติ มันจะเกี่ยวกับนิสัยของเรา เพราะฉะนั้นก่อนนอนคุณสามารถสั่งมันได้ว่าฉันต้องการแบบไหนแล้วมันจะมีคำ ที่คุณสั่งได้ และคำนั้นก็จะต้องปิดไลฟ์แล้ว <laughs> ถ้าใครอยากจะลงทะเบียนคอร์สนี้นี่แบบว่าโอ้โหเดี๋ยวให้ดูหน่อยนะก็ได้เดี๋ยวให้ดูสไลด์หน่อยเลยว่ามันเจ๋งแค่ไหนเดี๋ยว
1.2K นะอาจารย์บอกนิดนึง
ดูดิ ดูนี่เนี่ยโอ้โหแบบบทเรียนที่6ไอเดียเดียวที่มีค่ามากกว่า10,000ชั่วโมงในการทำงาน โอเคคุ้มไหมเนี่ยถ้าเกิดคุณแบบว่าคนอื่นแม่งต้องทำกัน10,000ชั่วโมง แต่คุณมีไอเดียเดียวแล้วกูแม่งแทบแทนไอ10,000ชั่วโมงที่พวกมันทำงานกันนะ คุณว่าคุ้มไหมเนี่ยกับการจ่ายคอร์สเนี่ยคอร์สนี้ถ้าเรียนออนไลน์เท่าไหร่ 13,000 คุ้มไหมเนี่ย
โอ้
เดี๋ยวให้ราคาพิเศษไป 13,000 จริงๆมันถึงขึ้นไป 27,000 แล้วมันรู้สึกราคา 27,000 แต่ว่าลง 13,000 บาทนะครับถ้าใครอยากจะยังลงทะเบียนได้ แต่มีไอเดียเดียวถ้าคุณมีไอเดียผมจะสอนวิธีการใช้ไอเดีย เพราะว่าแค่คุณมีแค่ไอเดียเดียวที่มัน work แล้วก็ถ้าคุณปล่อยวางถ้าคุณแบบวางใจอ่ะ มันจะมา แล้วผมสอนวิธีวางใจไปแล้วมีเข้าใจป่ะ concept ของการวางใจมันคืออะไร ไม่ต้องบอกนี่ เราไปเดี๋ยวเราไปขอบคุณมากไม่เป็นไร แอบฟังไปแล้วแต่ว่ามันมีวิธีเพราะฉะนั้นวันนี้พวกคุณน่ะละล้ากันแล้วล่ะ เข้าใจวิธีการที่จะมีความสุขก่อนยัง
เข้าใจ
มีความสุขไหมวันนี้
มีความสุข
มีความสุขไหม
มีความสุขมาก
ไหนให้ดูหน้าหน่อย
มากเลย มีความสุขมาก
<laughs> โอเค
มีความสุขมาก
ตอนนี้ก็ ข้อสำคัญคือเวลาจิตใต้สำนึกส่งเงินมาจริงๆมันไม่ได้มาในรูปของ เงินที่มากองอยู่ข้างเตียงคุณเวลาคุณตื่นขึ้นมาโอเคป่ะมันจะมาในรูปของไอเดีย มันจะมาในรูปของไอเดีย คนแม่งโคตรมองข้ามความเจ๋งของไอเดียแล้วเขามองข้ามความเจ๋งของไอเดียตัวเอง เขาบอกว่าคนอื่นเนี่ยเฮ้ยคนอื่นแม่งเก่งกูเยอะกูไม่ได้เรียนเรื่องความคิดสร้างสรรค์มากูไม่ใช่ศิลปินกูไม่มีไอเดียหรอกกูก็ทำตามเนี่ยตามที่แม่งสอนมาในโรงเรียนเนี่ยแล้วกูก็ทำ1 2 3 4 5ตามเนี้ยกระบวนการกูมีคิดแค่เนี้ยกูไม่ต้องไปคิดอะไรนอกกรอบหรอก แต่ผมบอกได้เลยทุกคุณแม่งมีไอเดียเงินล้านอยู่ในตัว ตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะมีไอเดียทำได้ขนาดนี้นะแต่จักรวาลก็ส่งจากจิตใต้สำนึกส่งมาเรื่อยๆจนแม่งสร้างเป็นอาณาจักรได้ขนาดนี้ เจ๋งไหม
เจ๊
เจ๋งค่ะ
นี่อันนี้เขาเขียนมานะเดี๋ยวให้ดู ไอเดียเดียวคือมีค่ามากกว่าหมื่นชั่วโมงของการทำงานนี่แค่ไอเดียเดียวนะเกิดคุณมีเป็นร้อยไอเดีย นี่เป็นเหตุผลที่คนบางคนแม่งทำงานทั้งชีวิตเป็นแสนแสนชั่วโมง ไม่ก้าวหน้า แต่มีบางคนที่แม่งนอนเฉยๆนั่งคิดไอเดีย แล้วก็สั่งงาน แล้วมีเงินเป็นอย่างพวกไอ้บิลเกตพวกอะไรพวกเนี้ย เขามีไอเดียเขามาจากไอเดียทั้งนั้น ชื่ออะไร มาร์คซักเกอร์เบิร์กมาร์คซักเกอร์เบิร์กพูดคำนี้เจ๋งมาก ไอเดียที่มาตอนแรกมันไม่ใช่มาแบบ fully form นะเว้ยไม่ได้มาแบบว่าเป๊ะทุกอย่างแม่ง Facebook ไปพรึบ perfect ไอเดียที่มาตอนแรกจะมาแบบ พอทำได้ แล้วมันจะเจ๋งขึ้นมันจะแบบคริสตัลมันจะแบบถูกขัดเจียระไนก็ต่อเมื่อคุณลงไปทำงานกับมันกับไอเดียนั้น พอคุณไม่ discredit ไอเดียตัวเองเข้าใจป่ะคนส่วนใหญ่แม่ง discredit ตัวไอเดียตัวเองบอกไอเดียไม่ได้หรอกไม่ห่วยไม่ใช่หรอก มัน discredit ตัวเองไอเดียแล้วพอนี้ไปนี้พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บจักรวาลก็ไม่ส่งมาให้แล้วต่อไปก็มึงก็ตื้ออย่างนั้นแหละมันก็ไม่มาละเพราะมึงไม่เห็นค่าไอเดียตัวเอง แต่ถ้าคุณเอาไอเดียของคุณแล้วเริ่มลงไปทำปั้ง มันจะเริ่มแบบเฮ้ยอ๋อกูปรับตรงนี้กูพัฒนาตรงนี้ปึ้ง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  มาร์คซักเกอร์เบิร์กพูดคำนี้ผมโคตรใช่เลย เป็นประสบการณ์ของผมเลยคือไอเดียตอนแรกมันไม่ค่อยเจ๋งหรอกมันจะดูเหมือนไม่ค่อยเจ๋งอ่ะมันจะดูแบบ จะใช่เหรอวะคนอื่นเขาทำกันปะเนี่ยลองลงทำมันค่อยๆปรับค่อยๆปรับ แต่เวลาคุณเรียนในโรงเรียนแม่งจะเป็นอีกอย่างนึง เพราะโรงเรียนต้องการอะไร มึงตอบให้ถูกตั้งแต่แรก มึงไม่ตอบถูก A B หรือ C หรือ D กูมีให้มึง4 choice มึงไม่ถูกมึงตก มึงไม่ต้องคิดสร้างสรรค์อะไรหาเหวอะไรไม่ต้องมาข้อ E ไม่ต้อง มึง1 2 3 A B C D จบพอ มนุษย์ถูก train มาเป็นเชื่อฟังคิดในกรอบถูก train มาหมดเลย มันไม่มีใครดูไอ้ที่เจ๋งคือถ้าเกิดแม่งมีคนเติมข้อ E เข้าไป แล้วกูเขียนคำตอบเอง นั่นแหละคือคุณเป็นแบบนั้นกูไม่เอาเลย A B C D กูเอาง่ายสุด กูเขียนเองตอบเองขีดถูกเอง เข้าใจป่ะคุณต้องเป็นคนประเภทนั้นอ่ะ อย่าเป็นคนเชื่อฟังไม่เอา ไม่เอาเป็นคนเชื่อฟังกูเป็นคนคิดนอกกรอบ แล้วไอเดียพันล้านมาจากตรงนั้น เข้าใจไหมเดี๋ยวจะสอนต่อเรื่องไอเดียเรื่องไอเดียนี่เจ๋งมากนี่ดูดิ Good ideas are better than money ไอเดียดีๆมันเจ๋งกว่าดีกว่าเงินอีก เพราะ with good ideas เพราะเงินดีๆเอ้ยไม่เพราะไอเดียดีๆ ด้วยไอเดียดีๆมันไม่ยากเลยที่จะทำหาเงินมาได้ โคตรเจ๋งและมันใช่มาก แต่ส่วนใหญ่ถ้าคนที่อยากจะมีตรรกะเยอะๆที่ไม่เชื่อว่านอนเฉยๆก็รวยได้ ก็ไปทำงาน10,000 ชั่วโมงแล้วกันอะ แต่สำหรับผมขอลองขอนอนเล่นๆเอาไอเดียมา แล้วก็ทำน้อยๆแต่ได้ผลเยอะๆใครเอาแบบนี้บ้างเอาเปล่าเอาเปล่า เอาเปล่าในนี้ เอาเปล่าในนี้ใน Facebook เขียนมาว่าเอาหรือเปล่าถ้าเอาก็ลงทะเบียนมาซะ <laughs> มันต้องมีค่าเรียนจ้ะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีค่าเรียนเขาไม่ตั้งใจเรียนจริงป่ะ วันนี้ตั้งใจเรียนป่ะ ตั้งใจมากเพราะจ่ายตังค์มาเยอะ <laughs> จดทุกอย่างเลยใช่ไหมมันคนเวลาเขาจ่ายตังค์เขาจะตั้งใจอันนี้ชัวร์มากผมถึงบอกทุกคนไม่จำเป็นต้องให้ของฟรีก็ได้ระดับหนึ่งแต่ว่า ถ้าอยากจะให้เขาได้ผลลัพธ์จริงๆนะ ชาร์จเขา ถ้าเขาอยากจะให้เห็นค่าสินค้าของคุณถ้าคุณอยากจะให้คนเห็นค่าสินค้าของคุณ ต้องชาร์จตังค์ เพราะคนเขาจะตั้งใจมากกว่าเห็นคุณค่ามากกว่าใช้มันอย่างมีใช้มันอย่างดีใช้มันอย่างไปใช้มันอย่างคุ้มค่า แต่ถ้าเกิดเขาจ่ายตังค์แพงๆหรือได้ฟรีมาเขาโยนทิ้ง โอเค เอาละถ้าใครสนใจนะครับคอร์สนี้ในภายในเนี่ย ภายใน 6:30 นนะนี่ 6 โมงแล้วภายใน 6:30 นให้ราคาพิเศษ 13,000 บาท หลังจากนั้นจะขึ้นเป็นราคา 15,000 บาทนะครับ วันนี้ต้องขึ้นราคาแล้วเพราะว่ามันคุ้มไหมอ่ะ
โอ้
มันสมควรไหมที่จะจ่ายแค่ 13,000 อะไรเนี่ยเขาไม่ตั้งใจเรียนป่ะเนี่ย ใช่ป่ะไหนสัมภาษณ์ทรายหน่อยดิสัมภาษณ์ทรายหน่อยนี่ผู้เรียนจริงๆสัมภาษณ์ทรายหน่อยว่า
ค่ะ
เป็นไงบ้างคุ้มไหมคอร์สนี้
คุ้มมากๆเลยค่ะจะบอกเลยค่ะว่าถ้าใครที่กำลังตัดสินใจอยู่นะคะให้รีบตัดสินใจเพราะว่ามันเปลี่ยนชีวิตจริงๆเพราะว่าไซเองเนี่ยเพิ่งเข้ามาเรียนไม่กี่ชั่วโมงอะค่ะไซใช้คำว่าเปลี่ยนชีวิตตลอดชีพ ใช้คำนี้ค่ะเพราะว่าอาจารย์เนี่ยสอนในคีย์ที่แบบว่าเฮ้ยมันแค่นี้เองเหรอ มันทำแค่นี้เองเหรอแล้วมันทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนได้ขนาดนี้เลยเหรอ
แล้วข้อสำคัญ
ต้องมา
confirm ที่ตัวเองทำถูกไหมใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็วันนี้มาเหมือนแบบว่าไซเคลียร์หมดเลยว่า confirm ว่าไอ้สิ่งที่เราทำใช่หรือเปล่า แล้ววันนี้อาจารย์มาปลดล็อกเลยค่ะตอบทุกโจทย์ทุกโจทย์ทุกโจทย์ว่า yes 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 นะคะยังไงก็อย่าลืมนะคะมาลงคอร์สอาจารย์ค่ะคุ้มที่สุดเลยค่ะไซคิดว่าคอร์สแบบนี้นะคะ 15,000 ก็เอาไม่อยู่แล้วค่ะคิดว่าน่าจะ 20,000 กว่าถึงจะคุ้มค่าค่ะเพราะว่ามันเปลี่ยนทุกมิติมันเปลี่ยนทุกวัฒนธรรมมันเปลี่ยนทุกกระบวนการความคิดแบบเดิมๆความคิดแบบที่แบบเขาเคยความเชื่อกันแบบนี้แต่วันนี้เหมือนอาจารย์มาทลายแบบเฮ้ย หยุดทำแล้วแบบเดิมๆคุณทำแบบนี้แล้วคุณแบบไปทางลัดอะคุณไปไหม
ทรายมีเล่าให้เขาฟังหน่อยทรายมีเป็นเจ้าของธุรกิจอะไร
ของทรายนะคะเป็นโรงงานผลิตเครื่องสำอางนะคะอยู่บอกชื่อแบรนด์ใช่ไหมคะ
บอกได้บอกได้
ค่ะของไซบ้านครีมนะคะเป็นแบรนด์บ้านครีมค่ะ
เป็นโรงงานใช่ไหม
เป็นโรงงานค่ะใช่ค่ะผลิตเครื่องสำอางนะคะแล้วก็
พาแฟนมาด้วยนี่แฟนเขาอยู่นี่เขาชื่อเบิ้มแฟนชื่อเบิ้ม
ค่ะค่ะ พี่เบิ้มค่ะ
สนุกไหมเบิ้ม
สนุกครับ
แล้วก็ได้เรียนได้ความรู้ใหม่ๆอะไรไหม
ก็ได้ครับได้เยอะมาก ก็ confirm ความคิดอย่างที่ทรายบอกครับก็ confirm ความคิดความมั่นใจว่าเฮ้ยอย่างนี้แม่งใช่ แล้วที่อาจารย์สอนมาที่ผมมันเหมือนมันมั่นใจอ่ะตอนนี้แบบ
มันยิ่งตอกย้ำความรู้สึกเรา
strong มากในใจ
ตอนนั้นที่เคยสงสัยอ่ะ ไหนมานั่งใกล้ๆกันก็ได้นะ จะได้คนจะได้เห็นหน้าพี่ด้วย เดินมานี่เลย ไม่ที่คนสงสัยใช่ไหม อะไร เพราะตอนนั้นน้องสงสัยว่าเอ๊ะ กูจ้างลูกน้องมา อะไรนะ
กูเป็นเจ้านายมันหรือมันเป็นเจ้านายกูกู ต้องหางานให้มันทำเนี่ย
<laughs> ใช่ต้องหาจ้างมันมาแล้วยังต้องหางานให้ทำอีก
ใช่มันสับสนนะฉะนั้นสับสน
นี่วันนี้ได้คำตอบไหม
ได้ครับ ได้ครับ
ดีใจไหมที่วันนี้มา
ดีใจคุ้มมาก
<laughs> นี่ว่า นี่ผมจะ แถมให้หนึ่งก็คือว่าส่วนใหญ่เนี่ย นี่ถ้าเกิดคุณรู้จักถ้าลูกน้องของผมนะเขาจะรู้เนี่ยเป็นเดินอยู่ในคนหนึ่งนะคนนี้เก่งมากชื่อพิตต้า <laughs> ผมจะ train ให้เขาคิดเองเป็นผมจะไม่บอกไม่ต้องมาถาม เดี๋ยวนี้เขาทำเองเป็นแล้วนะเดี๋ยวนี้เขาไปสร้างโปรโมชั่นอะไรการขายทำเงินให้ผมเป็นแสนๆต่อวันน่ะไปสร้างโปรโมชั่นทำเองผมไม่ต้องมายุ่งเลยเนี่ยเขาคิดเองเป็นเลย ว่าผมไม่ต้องคิดหางานให้เขาทำผมแค่บอกว่า guideline เป็นแบบนี้นะจัดการเองนี่คอร์สนี้สอนเรื่องธุรกิจด้วยถ้าใครอยากจะมาเรียนนะจ๊ะยังมีเปิดอีกวันที่14 13 14อีก2อาทิตย์อีก2อาทิตย์ถ้าเข้ามาเรียนแบบนี้เลยนะถ้าใครอยากมาเรียนแบบใกล้ชิดรับแค่8คนนะยังมี เป็นคอร์สที่ว่าเปลี่ยนธุรกิจเป็นเพื่อนผลิตเงินก็คือแบบเป็นเจ้าของธุรกิจแบบ ที่เกียจสร้างระบบให้มันเจ๋งอะแล้วก็ คุณจะแบบรู้สึกว่าโอ้โหแม่งโคตรคุ้ม เพราะฉะนั้นใครสนใจเนี่ยถ้าเกิดเป็นเรื่องของถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจนะแนะนำเข้ามานะ2วันเต็มนะครับราคา 120,000 บาทนะครับปกติก็เจอตัวผมเนี่ย2วันเต็มก็ 200,000 แล้วราคาของวันที่14 15เอ้ย13 14เสาร์อาทิตย์นะอีก2อาทิตย์ ราคา 120,000 บาทนะครับ ถ้าสมัครตอนนี้นะ ยังอยู่ในราคาที่ ต่ำกว่าเป็นราคาโปรโมชั่นนะครับโอเคถ้างั้นก็ไปละ สนุกไหม
สนุกค่ะ
วันนี้ได้ความรู้เน้นๆไปไหม
เออ
นี่ให้เต้ยพูดเต้ย รีวิวหน่อยดิมีอะไรที่โดนใจวันนี้
อ๋อ ก็คือว่าในเรื่องของวันนี้นะคะนอนเฉยๆก็รวยได้ หนูจะ จะให้พูดอะไรพูดที่โดนใจใช่ไหมก็คือเรื่องของการสั่งจิต ค่ะที่อาจารย์สอนวันนี้
เนี่ยเจอเต้ยเดี๋ยวก่อนบอกให้คนเครดิตที่คนรู้หน่อยว่า เต้ยทำอะไรแล้ววันนี้ทำเงินได้เท่าไหร่ละ
อ๋อของเต้ยนะคะก็คือเป็นอาจารย์สอนเทรดนะคะทุกคนอาจจะรู้จักแล้วว่าถ้าอยากเทรดทองคำนะคะก็คือคิดถึงเต้ยเลยนะคะสอนเทรด technical ค่ะเทคนิคที่เอาไปเทรดเนี่ยสามารถเทรดได้ทั้งหุ้นทั้งอัตราแลกเปลี่ยนเทรดทองคำเทรดบิตคอยน์ทุกอย่างเทรดได้หมดเลย
แล้วเต้ยวันนี้พี่เห็นแม่งคุยกับลูกน้องคุยกับเพื่อนๆเนี่ยนั่งมาฝั่งนี้ก็ได้จะได้อยู่ด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เวลาคุยกับพวกลูกน้องเนี่ยวันนี้เขาจะชอบคุยแบบนี้นะ วันนี้ได้มาล้านหนึ่งแล้ววันนี้ได้มาล้านหนึ่งแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะก็คือ การหาเงินล้านเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยมันง่ายมากเลยนะคะด้วยเทคนิคของการสั่งจิตนะคะอย่างที่อาจารย์สอนซึ่งวันนี้ก็คือมาตอกย้ำอีกทีหนึ่งนะคะว่ามันได้ผลมากๆเลยนะคะแค่เราเนี่ยใช้มันให้เป็นเราเนี่ยใช้จิตสำนึกของเราเนี่ยให้เป็นแล้วเราอยากได้อะไรเราสั่งได้เลย
ใช่
ค่ะ
โอเคเก่งมาก
ค่ะ ค่ะ
โอเคถ้าใครสนใจเอาไปติดตามเต้ยได้ที่เต้ยบราโวคุณเต้ยบราโว
ค่ะก็เพจ Bravo Vintage Thailand ค่ะมาติดตามได้
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบใจมาก เราถึงเวลาแล้วที่จะต้องปิดไลฟ์นะครับทุกคนเดี๋ยวไม่สอนไอเดียเจ๋งๆอยากฟังไหม อยากฟังไหมเราให้เขาฟังได้ไหมอย่าพึ่งเลยเนาะ ให้เข้าใจตังค์เดี๋ยวไม่ตั้งใจใครสนใจคุณเล่นนะครับถ้าใครสนใจก็ไปลงทะเบียนได้ 13,000 บาทนะครับหลังจาก 6:30 นจะเป็น 15,000 บาทแล้วเราเจอกันในคอร์สนี้คนเรียนเยอะมาก คนนี้คนเรียนก็ เกือบ300 คนอ่ะคนเรียนเยอะมากพี่ประกาศไปแป๊บเดียวเองแล้วเจอกันนะครับคอร์สชื่อว่านอนเฉยๆก็รวยได้สอนเรื่องจิตใต้สำนึกและสอนเรื่องการสร้างระบบธุรกิจแบบ basic เลยแบบการเลือกธุรกิจคนแม่งพลาดเรื่องเลือกธุรกิจ เลือกธุรกิจไม่ดีก็ทนทุกข์ไป18 เดือนมันนะ <laughs> ใช่เปล่าวันนี้ตื่นรู้ไหม
ใช่ค่ะ ตื่นค่ะอาจารย์
วันนี้เลือกธุรกิจเลือก
คือ อันดับแรกต้องสอนให้ตัวเองหลั่นล้าก่อนเพราะว่าเครียดกับงานมาเยอะมาก
ใช่แต่ว่ามานี้รู้สึกโล่งใจขึ้นเลยไหม
ค่ะ โล่งขึ้นค่ะโล่ง
แต่ทีหลังจะเลือกพี่จะสอนพรุ่งนี้จะสอนเรื่องเลือกธุรกิจจะเลือกธุรกิจของตัวเองแบบนี้เขาเลือกเขาธุรกิจอะไร
ดีมากค่ะอาจารย์
ธุรกิจ
อะไรนะคะ
บอกเขาหน่อยบอกเขาเลยธุรกิจอะไร
ร้านดอกไม้ค่ะ
ร้านดอกไม้เหนื่อยไหม
ค่ะ เหนื่อยค่ะเหนื่อยมาก
โอเคแต่ว่าผมเดี๋ยวพรุ่งนี้จะปลดล็อกพรุ่งนี้พี่จะสอนวิธีการเลือกธุรกิจใหม่มี 10 ข้อโอเคอ่ะกลับมานี่
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ถ้างั้นก็ขอลากันไปก่อนนะครับทุกคนรีบลงทะเบียนซะแล้วก็ถ้าเกิดมาเจอเป็น super VIP อย่างนี้มีอีก2 อาทิตย์นะครับวันที่ 13 14 เดือน March เดือนมีนา ก็ราคาอยู่ที่120,000รับแค่8 คนเท่านั้นนะครับ แล้วก็เราเจอกันนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เฮ้ยเมื่อกี้นี่ใครบอกว่ามาเจอตัวอย่างนี้ได้ผลมากกว่า ใครบอกนะที่ใช่ตัวเองมาอีทจ้ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ไหนเล่าไหนให้เขาเล่าหน่อยดิว่าเจอตัวอย่างนี้มันต่างกับการมาออนไลน์ยังไง
มาเรียน คือปกติแล้วไม่เคยเรียนสดกับอาจารย์เลยดูแต่ในไลน์เนาะแล้วก็เคยเรียนออนไลน์แต่พอมาเรียนสดแล้วค่ะได้รับพลังจากอาจารย์สดๆเลยอะค่ะแล้วก็อาจารย์น่ารักมากแล้วก็อาจารย์ให้เต็มที่เลยอะค่ะแล้วก็แบบ
อืม อืม
คือส่งพลังงานให้เราเต็มที่อะค่ะแล้วก็เราเห็นภาพชัดเจนแล้วก็ได้ไอเดียอะไรเยอะมากๆเลยค่ะ
อืม ดีมากโอเค
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากคนนี้ก็เก่งนะมีพลังงานดีนะคนนี้โอเคอ่ะงั้นก็ขอลากันไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย